สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ที่ช่วงนี้มีข่าวแว่วมาว่าสนิทกับสาวมีนพิชยามากขึ้น แต่ไหนกลับมีข่าวกับสาวออ่างได้ งานนี้ต้องให้หนุ่มอ๋อมรีบออกมาเคลียร์ละค่ะ
ได้พระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์หลังจากตกเป็นข่าวกิ๊กกับนางเอกสาวมินพีชยา ล่าสุดก็มีข่าวกับนางร้ายไอซ์อธิชนัน งานนี้เจ้าตัวเลยขอออกมาชี้แจงแถลงไขทันทีค่ะ
ไม่มีอะไรครับจริงๆก็ร่วมงานกันในเรื่องบันไดดอกรักอยู่แล้ว ก็คือต้องบอกว่าเราสนิทกันคือไม่ใช่แค่เฉพาะน้องไอซ์คือในกองนี้คือทุกคนสนิทกันหมดเลยอายุต่างกันไม่มากก็เลยค่อนข้างสนิทกันพัฒนาไหมครับก็ขอเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน
โดยกระแสข่าวลือนะหูว่าหนุ่มเต็งหนึ่งกฤษณะกันไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อย งานนี้เจอเจ้าตัวที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในโครงการรณรงค์เด็กไทยไม่บริโภคคาเฟอีนก็เลยขอเคลียร์ข่าวนี้เลยค่ะ
มันก็เป็นกระแสมาตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าวงการแล้วล่ะในเมื่อมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้เป็นให้ทำยังไงถูกไหมครับมันก็เท่านั้นอะไรเงี้ยครับ
หลังจากออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์กับนางร้ายสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ล่าสุดก็ถูกอดีตผู้จัดการโกโก้นิรุตออกโรงแฉกระฉ่อนเน็ต ว่าแท้จริงแล้วหนุ่มมาริโอเมาเลอร์และอดีตคนสนิทอย่างสาวกุ๊บกิ๊บเป็นคู่รักลวงโลก เลิกกันไม่จริงเพราะยังเห็นอยู่คอนโดเดียวกัน จนทำให้กลายเป็นเรื่องถึงขั้นขึ้นศาลงานนี้หนุ่มโอจะว่ายังไงคะ
อ๋อเรื่องนี้ผมขอไม่พูดดีกว่าครับได้ตกลงกับชั้นศาลไว้ว่าผมจะไม่พูดอะไรเลยผมก็ขออนุญาตตรงนี้ขอไม่พูดดีกว่าครับก็พยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับเจอกันบ้างครับล่าสุดก็ไปกินข้าวกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยตอนนี้มันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นแหละครับ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากสลาลีแพลตินัมแฟชั่นมอลล์สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงในช่วงทันข่าวบันเทิง สามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะ ตอนนี้ซาร่าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ